คือโดนสอนใช่ไหมเพื่อน อายเพื่อนมานั่งนี่ไง มึงรู้ไหมว่ากูจะเขี่ยเหล้าใส่
เรื่อง
เขี่ยขวดใส่แก้ว
ไม่สบายไม่
ใครไม่สบาย
นี่ไงนี่ไงกินกันนี่
เฮ้ยไอ้ธรรมชาติตอนแรกมันบอกมันจะมาเว้ยมันคุยบีบีกับเราแม่งเสือกไม่มาเลย
วิดีโอวิดีโอ
บอกไม่มาแต่แรก
ไม่มาบอกไม่มา
เฮ้ย น่าในบีบีงงกูคุยกับมัน
นับดิ 3
กูถ่ายวิดีโอ
อันนี้กูทำให้กูทำให้ แม่
ไอ้ควาย แทงไม่เอา ไม่เอา
เฮ้ยเละหมด
ไอ้ ไอ้เหี้ย อร่อยมากเลย อ๋อมึงเห็นผัวกูไม่มามึงแกล้งกูใช่ไหมกูโทรสายด่วนไปหาผัวกูได้ไอ้สัส
จอยจอย นี่พอดีเลยอ่ะ
แล้วเพื่อนขอบคุณนะ
ว่าไม่ได้ทำอะไรเลยบ้าหรอ
เห็นป่ะ
มีพยานอ่ะ บ้าเปล่า จริงเปล่ารู้สึกจะจริงนะเดี๋ยวไปคุยในรถก่อนแบบ
พี่ชาย
ได้
มันก็ถามโทรของเราอยู่ในรถอ่ะโอ้ยวิเผลอพูดอ่ะ
เฮียนี่พูดจริงนะเนี่ย
เผลอ อร่อยมากเลย
นะ
เอาแดงที่อะไรอ่ะกูไม่ได้
เอาแดง แม่อะโอ้โหผักได้
เฮ้ย
วิดีโอวิดีโอ
อ๋อถ่ายวิดีโอเหรอขอบคุณนะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะขอบคุณพี่ขอบคุณโจพี่โตไอ้โจพี่ชายจอยหวานออฟออฟ น้องอะไรน้อง เติ้ลกัน โอ้แม่
เอาไม้ให้น้อง เอาไม้เดี๋ยวให้ไม้นั่นแหละ
ตักเลยตักให้ลุงเลย ไม่สบายเหรอ
Birthday เพื่อนด้วย
นะ
สั้นไปมั้ง เฮ้ยมันสั้นมันสั้นไปโอ้ไม่เอามันสั้นไป
กูกินไม่ไหวอ่ะ
ทำอะไรกับมันหรือเปล่า
ของกูสั่ง
อร่อยมาก
เรียนทีเดียว
เค้กไอติม อร่อยโคตร
ไม่มีอะไรพี่ เดี๋ยวแม่
ทำไมโหลบริการขนาดเนี้ย
ไอ้หน้าหมาแม่งสร้างภาพ
อร่อยว่ะ
ไอ้หัวควายอ่ะ
หัวอะไรนะ
หัวควาย
อะไรนะอีกทีดิ
หัวควาย
ดีนะหลบทันโอ้ยโอ้
แม่งสร้างภาพ
โหลินมัน300ถูกหวยเลยโหลเอ้ย
ตามอายุ
ฮะ
พี่ชาย
ตายเลยเห็นมาที่หลังหน่อย
หอมไม่ผสมหยุด
เลสอ่ะ
อะไร
กูหอมเขาแบบไม่ผสม
เห็นเจ้าภาพบ้างไหม
นี่นะครับนี่เป็นหน้าเจ้าภาพนะครับ
ไอ้เปอร์หยุด
หยุด
หยุดพูดอย่างนี้ เจ้าพูดผิดเราไม่ได้ตาเปอร์
ตาหนี
โอเค เจ้าพูดผิด
ได้ปะ อีกห้าง
ทำไมเจ้า เพื่อนน้อง
ตัวห้ามายิง
ได้
เราเอื้อมไม่ถึงเพื่อนลุกได้ไหมเพื่อนลุกเดินให้เกียรติมึงให้เกียรติกูหน่อยได้ไหม
มึงกูไอ้กิ๊บ
โอเค
ขอโทษนะ
เพื่อนให้เกียรติกูหน่อยได้ไหมเพราะกูลุกยากอ่ะ
เอาจัดไปยิงมาเยอะเกมที่ผมมายิง
แค่มึงข้ามกูไม่แดกแล้วแต่
อ้าวเหี้ย
เพื่อนไม่ได้ข้าม
พลาดไหมล่ะ
กูชนแล้วกูชนด้วย
มึงเกรงใจกูหน่อยได้ไหม มึงเกรงใจกูหน่อยได้ไหม
เฮ้ย มึงมาที่หลังมึงไปก่อนเลยเนี่ย
กินตั้งแต่บ่ายโมง
หรอ มึงปลอมตอแหลแล้ว
เฮ้ยกูทำงานนะกูกินไปได้จริง
อย่ามึงปลอม
กูสั่งเพื่อนมา
ชอบร้องอะไรอ่ะ
มันของเราใช่ไหม
โอ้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 
โอเคอ่ะ
น่าตรงปะล่ะ
ลูกมันนอนตักตัวมันลุกไม่ได้มันวิ่งมาหามัน
แม่งไม่ใส่อ่ะ
อันนี้เป็นสามหนุ่มบอยแบนด์นะ
ใส่อ่ะ
ไม่รู้มึงจะหล่อไปไหนกันนักหนา
คนทำไมวะ
หล่อสักกูหมองเลย
อ๋อโอเค
ไม่ใช่ก่อนนะแป๊บนึงหวาน
ครับเพื่อน
หวาน
ครับ
หวานบังคับให้ทุกคนกินไหมใช่ไหม
บังคับบังคับได้ยังเกิดอ่ะ
และมีคนเดียวนี่แหละ
เออกูไม่กล้าบังคับอ่ะ
มีคนเดียวที่ไม่กล้าบังคับหรือไง
ถ้ามันด่ากูกูเรื่องใหญ่เลย
หวานมีคนเดียวไม่กล้าบังคับหรือไง
ปากแม่เหี้ย ปากแม่งเลือดยอมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวก่อนกูหาของเราใส่ไม่เจอ
ไม่ปลูกต้นไม้
เลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลงได้
กูไม่ได้ปลูกต้นไม้กูไม่ได้เลี้ยงมัน
ไอ้หวาน
นี่คุยกัน
มึงไม่กล้าขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ้ามันด่ากูขึ้นมานะ มันเป็นยังไง
แค่หยดติ๋งเดียวนะไม่กล้าเหรอ
กูก็ไม่กล้าจริงไอ้สัตว์ปากแม่งเหี้ย
เขาด่าอยู่นะเนี่ย
ได้ไหม
กล้าคนอื่นปากแม่งแม่งด่ากูเลยลืมโคตรเลยจะตบเลยไอ้เหี้ยน้ำขอหยด
รู้สึกบ้างไหมเนี่ย
ขอหยดหนึ่งได้ไหมแดกได้ไหมแม่งดู
ทำงานนะสิ
ได้ไหมขอหยดเดียว อ้าวเห็นไหมสัตว์กูเป็นไงว่ากูใหญ่มากแค่ไหน
มึงอยากขอดิไฟบังคับ
เขาไม่ได้บังคับ
กูชอบนะชอบ
เขาขอร้อง
เฮ้ยเดี๋ยวเทเบลซี่ก่อนจะได้ เฮ้ยเห็นไหมแม่งผสม เออไอ้เหี้ยเป็นไงมึงเส้นใหญ่เหมือนกูไหมไอ้เหี้ย
ไปขอน้ำแข็งด้วย
กูเส้นใหญ่แบบมึงเลยสัส
เส้นไม่ใหญ่แต่ตัวใหญ่
กูสามารถให้ทุกคนกินได้อ่ะมึงทำแบบกูได้ไหม
จอย ถบหลังไปเลยดีไหม
ทำไม่ได้ไฟ
กูว่าอย่างนั้นแหละเดี๋ยวกูถอยหลังละ
เออ อะไรเหรอ
น่าจะใกล้กันเลยที่ไอ้สัตว์เลยพี่
มึงชอบของกูเหรอ
ใส่เดินเพ่นพ่าน
คนชั่ว
เอาให้กูให้เต็มเลยก็ได้สัตว์
ขอให้แก้เป็กไอ้นี่
เอาแอดมิน
มึงเทกูไว้เต็มเลยไอ้เหี้ย
ขอแก้เป็กอย่างนี้ได้ไหม
หน้าแม่งเมาชัดๆ
ไม่ใช่ครับ
เอาอะไร
มึงใจของกูว่ากินหมดเลย
ของ เกดหรือเปล่า